คุณเคยรู้สึกว่ากำลังถูกจับตามองอยู่หรือเปล่า การติดตั้งกล้องซ่อนอยู่รอบๆนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การค้นหามันนั้นไม่ง่ายเลย คุณสามารถอยู่ในที่สาธารณะและเห็นกล้องวงจรปิดชี้ไปทุกทิศทุกทาง มาดูกันว่าใครกำลังดูคุณอยู่ตอนนี้ คุณกำลังเดินไปตามถนน เตรียมตัวข้ามถนนและพบเพื่อนของคุณเพื่อดื่มกาแฟกัน มีกล้องกี่ตัวกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ มาเริ่มนับกันเลย อย่างแรกเลย กล้องตามถนนนั้นคอยสอดส่องทุกคนรอบๆ โดยเฉพาะบริเวณใกล้อาคาร สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วคุณข้ามถนน คุณต้องผ่านตู้ ATM เพื่อกดเงินสด และไปพบกับเพื่อนของคุณที่นั่งอยู่ข้างเคาน์เตอร์ คุณอาจจะไม่เห็นกล้องตรงสัญญาณไฟจราจรเพื่อจับตาดูคนที่ข้ามถนนแบบผิดกฎหมาย ถัดมาที่เครื่อง ATM มีกล้องอีก2ตัวที่ด้านบนใกล้กับทางเข้าธนาคาร จากนั้นก็มีอีกตัวนอกร้านกาแฟ และมีอีกอย่างน้อย2ตัวข้างในโดยเฉพาะใกล้เคาน์เตอร์ คุณนับกล้องได้กี่ตัวล่ะ คุณกำลังจอดรถในที่จอดรถใต้ดินและเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อของขวัญให้เพื่อนของคุณ คุณคิดว่ามีกล้องกี่ตัวที่นี่ อย่างแรก คุณเห็นกล้องชี้มาที่คุณจากด้านบน หลังจากขับรถ คุณจอดรถเพื่อรับบัตรจอดรถ คุณเห็นกล้องที่ด้านล่างซึ่งชี้ไปที่หมายเลขป้ายทะเบียนของคุณ เพื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น แต่ละชั้นมีกล้องติดไว้หลายสิบตัว และสุดท้ายคุณก็จอดรถและขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นที่มีร้านค้ามากมาย ไม่แปลกใจเลย ที่นี่มีกล้องในลิฟต์ คุณเดินในห้างสรรพสินค้าและเห็นกล้องเหนือร้านค้า คุณเดินเข้าไปในร้านและเห็นกล้องอย่างน้อย3ตัว อย่าลืมคู่รักที่เซลฟี่กันด้วยนะ ทีนี้มาดูในกระเป๋าของคุณกันคุณพกกล้องติดตัวตลอดเวลา เรารู้กันดีว่าสามารถถ่ายรูปเจ๋งๆ หรือบันทึกวิดีโอเมื่อใดก็ตามที่เราต้องการ อย่างไรก็ตาม บางคนอาจจะเข้าถึงโทรศัพท์ของคุณจากระยะไกลได้ การทำเช่นนี้ทำให้พวกเขาสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้โดยการใช้โทรศัพท์ของคุณ รวมทั้งเปิดกล้องในโทรศัพท์และเปิดดูแกลเลอรี่ภาพของคุณด้วย แต่ไม่ต้องกังวล สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนที่มีชื่อเสียงหรือโปรไฟล์ดีซึ่งมักจะตกเป็นเป้าหมายของพวกนั้น หากพวกเขามีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือแค่โทรหาคุณเหมือนโทรผิด และพวกเขาก็สามารถเข้าใช้โทรศัพท์ของคุณได้ นอกจากการเข้าถึงกล้องและแกลเลอรี่ของคุณทำให้พวกเขาสามารถเข้าดูรายชื่อติดต่อ บัญชีและรหัสผ่านของคุณ แล้วก็อ่านข้อความทั้งหมดของคุณได้แม้ว่าโทรศัพท์จะถูกเข้ารหัสอยู่ก็ตาม การเข้ารหัสเป็นรูปแบบของการบิดเบือนข้อความเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าข้อความต้นฉบับของคุณคืออะไร แอปแชทส่วนใหญ่มีการเข้ารหัสแบบ end to end ซึ่งก็คือการเข้ารหัสระหว่างคู่สนทนา2คนตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเท่านั้น ระหว่างทาง บริษัทแอปต่างๆที่เกี่ยวกับข้อความหรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของคุณจะไม่สามารถเห็นข้อความได้ หากโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเหล่านี้มีอยู่ในโทรศัพท์ของคุณ พวกมันจะสามารถเห็นโทรศัพท์และข้อความของคุณเหมือนกับที่คุณเห็น มันไม่ได้สกัดกั้นการใช้งานของคุณ แต่จะสะท้อนให้เห็นถึงการใช้งานของคุณ ซอฟต์แวร์นี้มีค่าใช้จ่ายหลักล้านดอลลาร์ในการดำเนินการ และใช้งานโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงเท่านั้น คนทั่วไปแทบจะเข้าไม่ถึงเลย คุณอยู่ที่ลานหน้าบ้านของคุณ ตั้งแต่หน้าประตูบ้านไปจนถึงต้นไม้ใกล้ถังขยะ มีสถานที่มากมายให้ติดตั้งกล้องซ่อนไว้ มาเช็คกันไวๆดีกว่า ประตูหน้า เก้าอี้บนเฉลียง ด้านบนบ้าน สุนัขของคุณ โหย เด็กดีนะเด็กดี บนยอดไม้ บนหินก้อนเล็กๆตรงทางเข้าบ้านของคุณ ด้านในรูปปั้นโนมในสวนและบนเพดานระเบียงของคุณ คุณกำลังขับรถไปตามชนบทท่ามกลางแมกไม้เขียวขจีที่ทอดยาว ไม่มีใครอยู่รอบๆคุณ คุณตัดสินใจแวะที่ริมหน้าผาและเพลิดเพลินกับพระอาทิตย์ตกก่อนที่มันจะมืดเกินไป คุณไม่เห็นใครเลย คุณรู้สึกแฮปปี้ที่รู้ว่าไม่มีกล้องกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ ยกเว้นกล้องตัวเดียว คุณเดาได้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่ ไม่ได้อยู่ในรถของคุณ มันมองไม่เห็น ก็นะ ไม่เชิงหรอก มันอยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ดาวเทียมไงล่ะ มีดาวเทียมจับภาพทุกมุมโลก พวกมันไม่สามารถจับรถหรือรายละเอียดใดๆของคุณได้ แต่พวกมันกำลังเฝ้าดูคุณ เฝ้าดูอยู่ตลอด คุณถูกเชิญไปที่บ้านเพื่อนของคุณ ห้องนี้มีอะไรแปลกไปนะ ผมรู้ว่าคุณหยุดดูวิดีโอชั่วคราวเพื่อหาให้ละเอียดยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่คำตอบคือ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรผิดปกติหรือบ่งบอกว่ามีกล้องซ่อนอยู่อย่างมีกลยุทธ์ แต่ซูมเข้าไปอีกสักนิด ใกล้อีกนิด ใช่แล้วล่ะ นั่นมันแค่ผนัง หลุมสีดำเล็กๆที่ดูเหมือนรอยเปื้อนจริงๆแล้วคือเลนส์ กล้องเหล่านี้เจาะเข้าไปในผนังและไม่ได้ติดไว้ที่ระดับสายตา ซูมกลับออกมาที่ผนังนี้ มีองค์ประกอบมากมายรอบๆมัน เช่น ตู้หนังสือ นาฬิกาแขวน และโคมไฟ คุณอาจจะเห็นพวกมันเป็นวัตถุทั่วไปในชีวิตประจำวัน แต่คนอื่นอาจจะมองว่าพวกมันเป็นที่ที่เหมาะสมกับการซ่อนกล้องเอาไว้ บนชั้นวางหนังสือ คุณสามารถหาตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับการวางกล้องได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่รกมากที่สุดแห่งหนึ่งตรงผนัง มีหนังสือลดราคาบางเล่มที่สามารถสอดกล้องเข้าไปข้างใน แล้วเจาะรูสำหรับเลนส์ เรียบร้อย คุณแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกจับตามองอยู่ ภาพวาดบางภาพก็สามารถติดกล้องซ่อนเอาไว้ได้ โดยเฉพาะหากกล้องมีขนาดใหญ่พอ คุณอาจจะสงสัยว่ามีกล้องซ่อนอยู่ โดยเฉพาะถ้าเป็นภาพวาดราคาถูก ผู้คนสามารถพรางเลนส์และจัดตำแหน่งเลนส์ได้อย่างง่ายดาย นาฬิกาแขวนผนังนั้นง่ายต่อการซ่อนกล้อง อันที่จริง นาฬิกาทุกเรือนเหมาะพอที่จะติดตั้งกล้องได้ มันอาจจะติดยากหน่อย แต่ก็สามารถทำได้ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือที่ตรงนี้คุณไม่ต้องเจาะอะไรเลย และสิ่งนี้ใช้ได้กับนาฬิกาประเภทอื่นๆ เช่นนาฬิกาปลุกและนาฬิกาดิจิตอลด้วย เอาล่ะ มาดูห้องนั่งเล่นนี้กัน เมื่อมองทั่วๆ มันก็ดูอบอุ่นดี แต่มีกล้องซ่อนอยู่ที่นี่อย่างน้อย 5 ตัว ซึ่งถูกซ่อนไว้ในบางจุดโดยเจตนา ทำไมจะต้องวางกล่องทิชชู่ไว้บนโต๊ะกาแฟล่ะ ผมหมายถึง มันก็ใช่ สะดวกดี แต่ลองดูตำแหน่งการวางของมันสิ ข้อเสียของมันคือผู้คนจะใช้มันและอาจจะทำกล้องเสียหายได้ กระถางดอกไม้ที่วางอยู่ตรงมุมนี้ก็มีจุดประสงค์เช่นกัน ด้านหลังใบไม้หนาเป็นกล้องที่จับภาพมุมกว้างของทั้งห้องได้อย่างยอดเยี่ยม กล้องหมายเลข 3 อยู่ถัดจากขาตั้งทีวี ลองดูที่โลโก้สิ มันถูกบังด้วยแสงอินฟราเรดสีแดงที่โชว์ขึ้นมาเวลาทีวีของคุณเปิดอยู่ กล้องหมายเลข 4 ถูกฝังเข้าไปในไม้แขวนเสื้อ ในช่วงฤดูร้อนจะไม่มีใครแขวนอะไรไว้ตรงนั้น ดังนั้นเราจึงสามารถซ่อนกล้องไว้ในที่ที่ถูกมองน้อยที่สุดในห้องได้ กล้องตัวสุดท้ายอยู่ตรงหน้าคุณ ประตูหน้า กล้องส่วนใหญ่มองออกไปด้านนอกเพื่อดูว่าใครมา ในกรณีนี้เรามีกล้องที่จับภาพทั้งสองทิศทาง กล้องเหล่านี้จับภาพวิดีโอแบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถดูได้บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต และส่วนที่เจ๋งที่สุดก็คือ คุณสามารถดูได้จากเกือบทุกที่ในโลก คุณไม่จำเป็นจะต้องอยู่ประเทศเดียวกันเพื่อดูวิดีโอจากกล้องที่บ้านของคุณ กล้องบางตัวทำงานได้ดีมาก ซึ่งพวกมันไม่บันทึกอะไรหากไม่มีการเคลื่อนไหว กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเครื่องตรวจจับการเคลื่อนไหวนั่นแหละ เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การที่มันมีอยู่จริงนั้นค่อนข้างน่าตกใจ หากคุณเคยจับได้ว่าตัวเองถูกกล้องแอบถ่าย มันอาจจะสายเกินไปที่จะทำอะไร โดยส่วนใหญ่แล้ว กล้องจะถ่ายทอดสด footage ซึ่งหมายความว่าคุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย มันไม่ได้บันทึกไว้เพื่อให้คุณกู้คืน แต่มีคนซึ่งไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่จับตาดูคุณอยู่ต่างหาก